ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ย อ่ะ
หนูลองก่อน
โอ้
เบากว่าเดิมแล้วทำไมหนูรู้สึกใช้ห่วงยางก็เบาใช้อันนี้ก็เบา
<laughs> ว้า
หนูอาจจะคิดไปเอง
เออ ไปไป
กันน้ำจริงดิต้อง
โอ้
เบาหน่อยหรือ
โอ้บรรยากาศดี
อยากนั่งเรือ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกบ่อทรายนะฮะอยู่อำเภอ อะไรนะ <laughs> ท่าตะเกียบ <laughs> ตำบลคลองตะเกา อำเภอท่าตะเกียบ ใช่ไหม น่าใช่ <laughs> เขาเปิดแต่เช้าเลยครับปิด6 โมง แต่ว่าช่วงเย็นๆสนุก คนน้อยครับ สนุกดี มาสักประมาณบ่าย 2บ่าย 3กำลังดี วันธรรมดา ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็มาเร็วหน่อยครับเพราะคนเยอะ โอ้น้ำเปิดเรน นี่ น้ำแรงใช้ได้ ก็มี เขาเรียกอะไร ซุ้ม ซุ้ม หรือกระต๊อบก็ได้นะแล้วแต่คนจะเรียก มีซุ้มละ200กับซุ้มละ100นะซุ้มละ100ผมไม่แน่ใจว่าอันไหน แต่ส่วนมากข้างล่างอาจจะเป็น200โอ้โห สุดๆนะครับบรรยากาศ วันเสาร์อาทิตย์ก็คนเยอะหน่อย แต่วันธรรมดาก็แบบนี้ครับ หน้าร้อนอย่างนี้ครับมีน้ำให้เล่นตลอดนะคลายร้อน แก้ร้อนได้ดีเลย มีเต็นท์ข้างๆซุ้มข้างๆเปิดเพลงมันเลยคันนี้ ดูน้ำกันดีกว่าโอ้โหน้ำแรง มันไม่ลึกนะมันแค่เอวครับผมน้ำไม่ลึกหรอก แต่ว่า เราอยากแช่น้ำก็เลยทำตัวเหมือนน้ำลึก โซนตรงนี้น้ำจะแรงหน่อยครับ โอ้โหแรงเลยไหลแรง น้ำระดับอกโอ้โห น่าสนุกนะ อุ้ย แค่นี้เอง โอ้นี่น้ำจะแรงนะถ้าใครพา บุตรหลานมานะก็ต้องดูด้วยนะว่าบางจุดน้ำแรงแล้วมีหิน ค่อนข้างเยอะต้องระวังเขาก็มี เสื้อชูชีพมีห่วงยางให้เช่า ราคา100 บาทแล้วเอาไปคืนก็จะคืนแค่60 บาท แรงเลยตรงนี้ น้ำอย่างแรง แต่ถ้าใครชอบแบบสงบไม่ค่อยคนพลุกพล่านก็มา วันธรรมดาครับเสาร์อาทิตย์ก็จะคนเยอะ อาจจะมีแบบมานั่งปาร์ตี้สังสรรค์เปิดเพลงกันด้วยบางทีถ้าคนไม่ชอบบรรยากาศอย่างนี้ก็ บอกไว้ก่อน <laughs> จะได้ไม่ต้องมากัน มีปลาด้วย <laughs> น้ำเขาปล่อยมาจากเขื่อน ค่อนข้างแรงเลย โอ้ย โอ้ ส่วนนี้น้ำแรงมาก โอ้โห เดิน น้ำแค่นี้ มันไม่ได้ลึกเท่าไหร่ แต่แรงตรงนี้ ถ้าไม่ชอบแรงก็นู่นเล่นตามซุ้มตรงนะครับตรงน้ำมันไม่แรงแล้วก็ตื้น เหมาะแก่เด็กๆ เขาเปิดเข้าทุกวันเลยครับ ก็มีน้ำตลอดทั้งปีนะครับ ช่วงหน้าร้อนก็ปล่อยน้ำจากเขื่อนลงมา ข้างบนมี เขาเรียกอะไรร้านค้าร้านอาหารสั่งได้ ก็คือเรามาถึงเรามานั่งที่ซุ้มได้เลยครับเลือกซุ้มนั่งแล้วเดี๋ยวสตาฟเขาก็เดินมา เก็บ ค่าบริการ โอ้ ฝั่งนู้นเอารถเข้าไปจอดได้นะ นู่นเลยไกลๆมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ย้อนแสงนิดนึง มันจะมีสองสายมีสายนี้กับสายนี้น้ำไหล ฝั่งนี้ก็จะแบบสัมผัสโอ้โหใกล้ ใกล้น้ำสุดๆ ฝั่งนู้นเดินข้ามสะพานมา แล้วก็มาลงตรงนั้นได้ สุดๆแล้วครับบรรยากาศ ผมเลือกมาช่วงบ่ายๆเย็นๆเพราะว่าไม่ไกลจากบ้านแล้วก็มันไม่ร้อนจากแดดด้วย เขาปิด6 โมงนะแต่อาจจะ รากยาวได้นิดหน่อย นี่ก็ใกล้จะ6 โมงเต็มทนแล้วด้วย <laughs> บรรยากาศ พา หมดเด็กที่บ้านมาเที่ยวนะครับ <laughs> ช่วงปิดเทอม คลายร้อน น้ำไม่ลึกแต่แรงก็ต้องดูหน่อยนะถ้าเด็กเล็กมากก็ต้องคอยระวัง ส่วนเด็กโตก็ มีห่วงยางชูชีพน้ำไม่ลึก สิ่งที่ต้องระวังก็คือโขดหินครับ โขดหินเยอะ โอ้ โคตรหนุก เดี๋ยวเราไปเดินตรงไหนดี ตรงนู้นนะ จะพาไปเดินอยู่แต่ว่าน้ำแรงแล้วก็หินเยอะ ไปทางนี้ดีกว่า อุ้ยอุ้ยชนหินชนหิน โอ้ เจ็บไปหมด หินก้อนใหญ่ เห็นไหม หินให้ดูในน้ำหินก้อนใหญ่ โอ้เจ็บเข่าแทบ เจ็บทุกคนเจ็บเดี๋ยวกล้องจมน้ำ กล้องมันกันน้ำได้ครับแต่ว่ามันจะจมมันจะหาไม่เจอน้ำมันค่อนข้างแรง โอ้ โอ้ หินก้อนใหญ่มากเลย ไป ล่องกลับ อันนี้ไม่ได้พาเดินด้านบนนะเพราะว่า เย็นแล้วข้างบนไม่มีอะไรขายครับ ตอนมาก็ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ชมเพราะว่า มากับเด็กๆนะ เดินข้ามสะพานไม้ไผ่มามันก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึง <laughs> บรรยากาศสองฝั่งครับ แบบนี้แบบนี้ โอ้หิน <laughs> เด็กค่อนข้างจะดื้อนิดนึง เจ็บ ฉิง ก็ได้ขา โดดลงมาเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มันมีตออยู่
<laughs> มีต่อ
กระโดดไปเดี๋ยวนี่ เจ็บ
อ๋อ อุ้ยอุ้ยหินหิน
กินละ
เจอหินเจอหิน โอ้ มีปลาด้วย เดินสะดุดปลา 2-3 ทีแล้ว
ได้ปลาเหรอ
ใช่
ไม่น่าจะ มีแรงเหลือลงโอ้เพื่อ อะไรอ่ะไม่ขึ้นเลย
ถ่ายคลิป เอ้า <laughs> น้ำโดน โอ้ยอด
ทำไมมันไม่ไปไหนเลยอ่ะ
ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าไปเที่ยวที่ไหนก็อาจจะ ถ่ายมาให้ทุกคนได้ชมอีกนะครับผมอย่างเงี้ย บรรยากาศประมาณนี้เนาะไม่ได้ถ่ายตอนคนเยอะเพราะว่าคนเยอะเรา <laughs> ถ่ายไปติดเขาแล้วมันก็ อาจจะโดนกด PDPA อะไรประมาณ ไม่อยากเซ็นเซอร์คลิปนะเอาแบบเห็นคนเดียวพอ เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม